โลกโซเชียลโพสต์ภาพสุดสะเทือนใจ สุนัขโดนยาเบื่อตายรวดเดียว4ตัว คนใจโหดใช้ไก่ทอดผสมยาเบื่อโยนให้กิน เกิดแบบนี้มาแล้วหลายครั้งค่ะ
ภาพสุนัขที่โดนยาเบื่อ กำลังชักดิ้นชักงออย่างน่าเวทนา และ ตายต่อหน้าเจ้าของซึ่งเครือหน่วยกู้ภัยที่ใช้ชื่อบนเฟซบุ๊กชื่อเน็ตมังกรแม่สอดโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์ภาพของสุนัขของตนและญาติที่ถูกคนใจบาปใช้ยาเบื่อผสมไปกับไก่ทอดนำมาโยนให้สุนัขกินจนสุนัขชักดิ้นชักงอจำนวน5ตัวต่อหน้าต่อตาเจ้าของที่พยายามปลอบใจและไม่นานก็ตายไปในที่สุดเหลือรอดตายเพียงตัวเดียวเรื่องดังกล่าวเกิดเหตุคนใจบาปวางยาเบื่อสุนัขในหมู่บ้านที่บ้านแม่กุเหนือหมู่ที่8ซอยศรีวิชัย7ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอด ส่งผลทำให้สุนัขเสียชีวิตถึง4ตัวเรื่องดังกล่าวทำให้ชาวบ้านในซอยดังกล่าวรู้สึกหดหู่กับการกระทำของคนใจบาปซึ่งใช้วิธีนำยาเบื่อมาชุบกับไก่ทอดแล้วนำไปโยนให้กับสุนัขในละแวกนั้นทำให้สุนัขของชาวบ้านดิ้นตายต่อหน้าต่อตาซึ่งทราบต่อมาเป็นบ้านเครือข่ายหน่วยกู้ภัยและบ้านญาติหน่วยกู้ภัยนายนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามนางอัมพรใจวงศรีอายุ52ปีอยู่บ้านเลขที่400 หมู่ที่8 ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเจ้าของสุนัขที่โดนยาเบื่อตายไป2ตัวและรอด1ตัวเปิดเผยว่า สาเหตุอาจจะเกิดจากสุนัขไปสร้างความรำคาญ หรือไปกัดไก่ของชาวบ้านโดยปกติถ้าไก่ใครหลงเข้ามาในบ้านก็โดนกัดตายส่วนเรื่องไล่กัดคนนั้นไม่มีนางอัมพรเล่าว่าช่วงเช้าวันนี้หลังจากเปิดประตูสุนัขทั้งหมดต่างพากันวิ่งออกไปปากซอยแต่เมื่อกลับเข้ามาในบ้านด้วยอาการชักดิ้นชักงอดิ้นน้ำลายฟูมปากจนตายไปต่อหน้าต่อตาตามมาอีก2ตัวและอีก1ตัวรอดเพราะกินน้อยนอกจากนี้ยังมีสุนัขหน้าปากซอยและบ้านหลังหัวมุมตายไปอีก2ตัวรวมทั้งหมด4ตัวซึ่งก็ไม่รู้จะไปสงสัยใครเพราะเราไม่เห็นถ้ามีกล้องวงจรปิดก็ดีแต่นี่ไม่มีเราไม่สงสัยใครเพราะยังไงก็อยู่ในซอยเดียวกันไม่รู้ใครเป็นใครกลางคืนมันอาจจะเห่ามันดีกับเราแต่มันไปสร้างความรำคาญให้กับผู้อื่นก็ได้นางอัมพรกล่าวในที่สุด
ขอถามฮะเหตุการณ์การเบื่อหมามันเกิดขึ้นยังไงฮะ
บางทีมันจะไปสร้างความรำคาญให้เขาไปลักไก่หรือว่าอย่างเขามากินกับบุหูเนาะเพราะว่า
อ่า
ปกติอ่ะ มันก็เอามา ถ้าไก่คนไหนเข้าในบ้านนี่มันก็
อืม
ฆ่าหมดเลย
อืมอืม
แต่ว่า
แล้ว
แต่มาเรื่อง วิ่งไล่กัดเขานี่ก็คงบ่มีเพราะว่ามันบ่ได้ดุอย่างนั้น
บ่มีใช่ไหม แล้วเมื่อวานนี้เหตุการณ์มันเกิดยังไง
ตอนเช้าก็วิ่งออกจากซอยไปเนาะแล้วก็ ให้ไปเจอใส่ไก่ย่างหรือเป็นแต่ว่าที่ลูกชายส่งมานี่ มันเป็นไก่ย่าง
ก็ยาก
ค่ะ
แล้วมันกลับมามันมีอาการยังไง
กลับมาเป็นอาการชักเลยที่ถ่ายวิดีโอให้เขาดูแล้วนะมันก็ชัก
เหรอ
ชักดิ้นชักงอ
เหรอ
เอาอันอย่างให้กินกับบัทัน
เหรอ
เดี๋ยวมีเหลืออยู่ตัวหนึ่ง
รอดตัวห้าตัว
หลอดตัว มาหมด4ตัว
สี่ตัว
กินจะ3ตัว
อ่า
หลอดไปตัว
รอดตัว
รอดตัวตาย2ตัว
ตายสองตัว
แล้วก็เอาไข่กรอกใส่ปากให้กิน
แล้วได้ข่าวว่าที่อื่นตายอีกสองตัว
ที่อื่นตายบ้านปากซอย1ตัวแล้วก็บ้านที่โค้งมุมมันอีก1ตัว
นะ แล้วเราสงสัยใครไหม
ก็ไม่รู้จะไปสงสัยใครเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เห็นเนาะ
นะ
ถ้ามีกล้องวงจรอาจจะรู้อยู่
อ่า นะ
แต่ว่าไม่ได้สงสัยใครแล้วก็ ไม่ติดใจใครแล้ว
ไม่ติดใจนะ
เนาะ
แล้ว
เพราะว่ามันก็อยู่บ้านเดียวกันซอยเดียวกันเขาก็บอกว่าใครเป็นใคร
ซอยเดียวกัน ครับ
จ้ะ
แล้วแถวนี้หมาตายบ่อยไหม
ตายบ่อยช่วงก่อนนี่ซอยนู่นตาย
เหรอ
นะคะ
ถูกยาเบื่อเหมือนกัน
ถูกยาเบื่อเหมือนกัน
โอ้
แต่นี่หนูก็ ยังบ่นเลยว่ามันเห่าคนเนาะกลางค่ำกลางคืนน่ะ
อืม
ก็ มันก็ดีอย่างหนึ่งคือเป็นหูเป็นตาให้เรา
อืม
เวลาหมาเห่าอย่างเงี้ยเราจะได้ระแวงดูว่าใครไปใครมา
แต่อาจจะสร้างความรำคาญให้คนอื่น
ใช่
เนาะ
บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเนาะเราก็ไม่รู้ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบอย่างเงี้ย
แล้ว อ่า อ่าคุณพี่นี่เลี้ยงหมาไว้กี่ตัว
เลี้ยงหมาไว้4ตัว 5ตัวตัวไอ้ตัวเล็ก
สี่ตัว ห้าตัวทั้งตัวนี้
ค่ะ
ตายไปสอง
ตายไป2เหลือ2
เหลือสอง
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องระวังหน่อย
ค่ะ
อ่า